สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะแฟนรายการ นี่คือเบื้องหลังของการจัดรายการตามฮอยอีสานนะคะ กะมีหลาย ๆ ท่านบอกว่าดีเจย้ออยากเบิ่งเบื้องหลังของการจัดรายการแหน่ เป็นจั่งใดแหน่ โดยเฉพาะรายการท้องถิ่น รายการตามฮอยอีสาน เพิ่นบอกว่าติดตามมา โอ้ ตั้งแต่ลูกเรียนประถม คุมื้อนี้ลูกจบมหาวิทยาลัย แต่งงาน มีหลานแล้วเนาะ โอ๊ย จักนานส่ำใดเนาะ แฟนรายการจะว่าเฒ่า อย่าว่าแต่แฟนรายการเฒ่า โฆษกก็เฒ่าคือกันเด้อ <laughs> นะ จัดรายการมา โอ้ ถ้านับนิ้วก็ สามสิบเอ็ด ปี จัดรายการมาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีนะคะ ก็ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ บ่ว่าแต่แฟนรายการเฒ่าเด้อ โฆษกก็เฒ่าคือกันนะ เออ เวลามันเปลี่ยนไปเนาะ <laughs> ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงค่ะแฟนรายการค่ะ แต่ก่อนนี่เวลาเราจัดรายการเนี่ย อ้าว เดี๋ยวอันนี้เว้าก่อนจะเข้ารายการบ่ายโมง เพราะเดี๋ยวอีกประมาณบ่กี่นาทีเนี่ยแหละจะเข้ารายการบ่ายโมงแล้วนะคะ อ่า รายการบ่ายโมงเราจัดที่คลื่นของตำรวจ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะคะ สวพ.อุบล แต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้แฟนรายการสามารถที่จะฟังได้ อยู่ไสก็ฟังได้ ฟังได้ทั่วโลกเลย เพราะว่าเราออกทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ ฝากเว็บไซต์ไว้นำ ฟังรายการของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ตามฮอยภูมิปัญญา ดอท คอม นะคะ ฟังได้ทั่วโลก ชั่วโมงแรกเป็นรายการท้องถิ่น ชั่วโมงที่สองก็เป็นรายการทั่วประเทศนะคะ ของฟอลา อ่า ช่วงที่สามก็เป็นรายการข่าว ฟอลาเล่าข่าว ก็ อ่า พี่น้องก็คือจะเห็นทางหน้าจออยู่เนาะ เออ เพราะว่าหน้าจอหน้าไมค์นะคะ แต่ว่าเบื้องหลังจะแม่นอิหยังเนาะ มาลุกคลุกคลัก มุ่นคือเตะเห็ดนี่ว่าซั่นเนาะ <laughs> เป็น เป็นมะลวกขวกเขียกอยู่ซั้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้ารายการกันแล้วนะคะ ก็ฝากไว้นะพี่น้อง ยุคสมัยนี้ก็มีหลาย ๆ คนมีแฟนรายการว่าพี่ย้อเจ้าคือบ่เฮ็ด YouTube แหน่ เอ่อ บ่เฮ็ดช่องแหน่ ก็ ก็คือเว้าล่ะพี่น้อง บทบาทของวิทยุคุมื้อนี้มันก็บ่คือแต่ก่อนแล้วนะคะ ไม่เหมือนแต่ก่อน อ่า บ่คือยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แต่ก่อนนี่ถ้าเว้าถึงศิลปินนักร้องเนี่ย โอ้ ผู้ใดอยากจะดัง อยากเพลงดังเนี่ย แน่นอนสื่อวิทยุเนี่ยมีบทบาทอย่างแรง แต่คุมื้อนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ คนซุมื้อนี้เขาก็บางคนเนี่ยบันทึกเพลงปุ๊บก็อัปลง YouTube ก็แป๊บเดียวก็ดัง บางคนก็ได้เนาะ ถามโฆษกถามดีเจว่าศิลปินมีผู้ใดแหน่ยุคสมัยนี้อย่าถามเด้อ บางเทื่อบ่รู้คือกันเนาะ <laughs> บางคนเนี่ยดังข้ามคืนว่าซั้น มีหลาย ๆ คนก็บอกว่าพี่ย้อเฮ็ดช่อง YouTube แหน่ เฮ็ดไว้แล้วล่ะ แต่ว่ายังบ่ได้อัปอิหยังลง อันที่อัปลงไปมะย่องมะแย่งนั่น ทดลองเฮ็ดบ่เป็น อืม ให้เด็กน้อยสอน อันนี้ถือว่าเป็น อี พี แรก เป็นเทปแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเทปต่อไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีเทปต่อไป เทปแรกว่า เออ จะเฮ็ดอิหยังดี เอ้า เอาเป็นเบื้องหลังการจัดรายการก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้ารายการนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ อ่า ถ้าเว้าถึงในส่วนของเนี่ย ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ย อ่า ห้องบันทึกเสียงเนี่ยมันก็จะมี อ่ มีเทปคาสเซตนะคะ มีเทปลีน เอ่อ มีแผ่นเสียงนะคะ เอ่อ มีต่อมาก็เป็นยุค เอ่อ เอ็ม ดี เนาะ เป็นยุค เอ็ม ดี อ่า เป็นยุค ซี ดี นะคะ เป็นยุค ซี ดี แล้วก็มาในส่วนของ อ่า คอมพิวเตอร์ มาในส่วนของคอมพิวเตอร์นะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป สมัยก่อนเวลาเราสิจัดรายการเนี่ย อ่า ไปจัดอยู่สถานีได้ล่ะ เออ ค่าน้ำ ค่าจัดรายการก็อยู่พู้นล่ะ ใน ในน้ำมูกน้ำมันหมดพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสมัยนี้ดีแน่เนาะ บ่ต้องไปไกล สมัยนี้อยู่บ้าน จัดรายการอยู่บ้าน ยิ่งอินเทอร์เน็ต ผ่านอินเทอร์เน็ตสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ อ้าว เดี๋ยวได้เวลาเลยเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะเข้ารายการ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อ่า เบื้องหลังการจัดรายการตามฮอยอีสานแป๊บหนึ่ง อันนี้ถือเป็น เราจะเอามาลอง เอ่อ เอามาลงในช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง เอ่อ สื่อออนไลน์ที่เรามีเนี่ย ถือเป็นเทปแรก เป็น อี พี แรก อันที่ผ่านมาที่เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปซื่อๆ เฮ็ดบ่เป็นดอกให้เด็กน้อยเขาสอนเนาะ <laughs> เฮ็ดได้ล่ะช่องเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะตกยุคเด้เพิ่นว่าเนาะ <laughs> บทบาทวิทยุคุมื้อนี้มันบ่คือแต่ก่อน มันน้อยลงค่ะ เอ่อ เราก็พยายามที่จะสร้างช่องขึ้นมาเนาะ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อ ถ้าเป็นช่อง YouTube เนี่ย เอ่อ ชื่อก็เป็นภาษาไทยแหละ ดีเจย้อเมืองอุบลเนี่ย กดติดตามแหน่เนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ารายการแล้วค่ะพี่น้อง ได้เวลาเข้าสู่รายการกันแล้ว เอ่อ รายการ อ่า ตามฮอยอีสานเป็นรายการภาคท้องถิ่นนะคะ
พี่น้องเอ๋ย
เป็นจิงเกิลเป็นจิงเกิล <chuckles> เดี๋ยวนะ
บุญบุญนี้บ่แม่นของแบ่งได้
เดี๋ยวช่วงเข้าเพลง
อันแจกกันแล้ว
เดี๋ยวช่วงเข้าเพลงเนี่ยเราจั่งมาคุยกันนิดหนึ่งนะคะ
บ่ห่อนแยกออกได้ คือไม้ไผ่ผ่ากลาง คือจั่งเรากินข้าว เรากินเราอิ่ม บ่แม่นไปอิ่มท้องเขาพู้นผู้บ่กิน
เฮฮาตามประสาดีเจย้อเมืองอุบลคนกันเอง ครื้นเครงไปพร้อมกันเด้อ
เปิดเพลงดั่งดวงตะเวนของอ้ายไม้ เดี๋ยวลดเสียงลงซะก่อนเนาะ <chuckles> ลดเสียงลงซะก่อน เดี๋ยวคุยก่อนเนาะ แฟน เอ่อ พี่น้องแฟนรายการเนาะ ฉะนั้นก็ฝากช่องเราไว้นำนะคะ กับอันนี้คือ อี พี แรก อี พี แรกก็เป็นตอนที่หนึ่งเนาะ เป็นตอนที่หนึ่ง ตอนต่อๆไปนี่ก็จะมีเรื่องราวที่เอามา อ่า เผยแพร่ในช่องของเรา ช่องตอนนี้ที่เฮ็ดไว้เนี่ยก็มีช่อง YouTube YouTube นี่ชื่อว่า ดีเจย้อเมืองอุบล อ่ะ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามเราก็จะมีกิจกรรม แล้วก็อีกช่องหนึ่งทางเพจ เอ่อ เพจ เอ่อ ทางเพจ Facebook เนาะ ดีเจ ดีเจย้ออุบลคือกัน ถ้าเป็นเพจ Facebook ไปกดติดตามนะคะ TikTok โอ๊ย มี TikTok นำว่าซั่น <laughs> TikTok นี่แม่นหยัง ลูกเฮ็ดให้ อืม ช่องอิหยังล่ะ ช่อง เอ่อ TikTok ก็ญ้อนี่แหละ เอ่อ วาย โอ นี่แหละ เออ ช่อง TikTok ก็ได้เนาะ ว่าสิเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกันหั้นล่ะเนาะ เออ มันจั่งสิได้เบิ่งง่ายง่าย ติดตามง่ายง่ายเนาะ ก็ติดตามกันได้นะคะ เป็นช่องทาง อ่า เป็นช่องทางของเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ พยายามที่จะเฮ็ด ก็ลูกหลานหรือว่าจะเป็นแฟนรายการเขาบอกว่าพี่ญ้อเฮ็ดแหน่ เออ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ถามว่าบทบาทของวิทยุเนี่ยต่อไปในอนาคตนี่มันจะหมดไปบ่ ก็มันก็คือจะค่อยค่อยหายไปนั่นแหละแฟนรายการ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็มันบ่คือเก่าแล้ว อย่าง เอ่อ สื่อหลายอย่าง อย่างสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ พวกนิตยสาร พวกหนังสือพิมพ์ หลายสื่อนะพี่น้อง ก็คือบาง บางสำนักพิมพ์เนี่ยก็ปิดตัวไปแล้ว ก็เข้ามา มาอยู่ในเรื่องของสื่อออนไลน์หลายสื่อ หรือจะเป็นนิตยสารดังดังที่เราเคยอ่านเนี่ยก็ปิดตัวไปแล้ว ก็เพราะว่ากระแสของโซเชียลเนี่ยมัน มันมาแทนที่ วิทยุกระจายเสียงของเราเนี่ย พี่ญ้อคิดว่ามันอีกจักปีล่ะ คิดว่าก็บวกลบนี่ มา สิบปีก็คือสิยังอยู่อยู่เนาะ คือสิยังอยู่อยู่นะคะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงสิจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ารายการกันก่อนเนาะ เออ ให้เบิ่งบรรยากาศเบื้องหลังนิดนึงนะคะ เบื้องหลังนิดนึงนะคะ นี่คือบรรยากาศรายการท้องถิ่นตามฮอยอีสานนะคะ ตามฮอยอีสาน งานเพลงที่มีชื่อว่าดังดวงตะเวนว่าซั่น ดังดวงอีเกิ่งเด้อ เพิ่นว่าพี่ไม้ ไม้ภิรมย์พรนะคะ ได้เวลากันแล้วพี่น้องนี่คือรายการตามฮอยอีสานค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวพ.อุบลราชธานี ขอบคุณแฟนรายการทุกทุกท่านที่ติดตามและฟังรายการของเฮานะ อยู่ อยู่หัวไร่ปลายนา โอ้ย เพิ่นว่าข่อยมานาเด้อพี่ญ้อมื้อนี้ว่าซั่น เอาเจ้ามานา นำว่าซั่น นั่น เออ เพิ่นไปเฮ็ดหยังล่ะ ไปหว่านข้าวไปดำนา เออ จั่งใดก็มาเด้อ มาดำนาช่วยกัน เพิ่นว่า ฮ้วย ก็ยังว่าถ้าเป็นช่วงดำนานี่ข้อยบ่ว่าง เออ เวียกหลายหลาย แต่ถ้าแม่นว่าเกี่ยวข้าวยามใดแล้วเอิ้นหากันโลดว่างว่างว่าซั้นเนาะ <laughs> โอ๊ย ว่าซั้น ว่างช่วงเกี่ยวข้าวคือว่าเนาะ ช่วงดำนาเนี่ยบ่ว่าง <laughs> เออ เวียกมันหลายช่วงดำนา ถ้าเป็นช่วงเกี่ยวข้าวแล้วแม่นแท้ว่าซั้นเนาะ ว่างอยู่ว่าซั้นเนาะ <laughs> ว่าจั่งแม่นเพิ่นหัวดีเนาะว่าซั้นเนาะ เออ เอ้า รายการตามฮอยอีสานพี่น้อง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวพ.อุบลราชธานี ขอบคุณ เอ่อ ศรีเมืองยนต์นะคะ นึกถึงคูโบต้า นึกถึงศรีเมืองยนต์ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ ผู้แทนจำหน่ายสินค้าทุกอย่างคูโบต้า รถไถนาเดินตามรถไถนะครับ เค อาร์ ที รถดำนา รถเกี่ยวนวดเข่า หรือว่าจะเป็นในส่วนของแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ อ่า เขาเป็นผู้แทนจำหน่ายสินค้าคูโบต้ามากกว่า สิบ ปีแล้ว นึกถึงคูโบต้า นึกถึงศรีเมืองยนต์ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ และก็ทางด้านของ เอ่อ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬานะคะ เบิ่งแยงรายการชั่วโมงนี้นะ อ่า เป็นยาสีฟัน อ่า สมุนไพรจากธรรมชาติ มีขายตามร้านขายยา ร้านค้า ร้านขายทั่วๆไป เนื้อครีมสีขาวรสชาติเหมือนกับยาสีฟันทั่วๆไป กับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาค่ะ ขอบคุณทางด้านของบริษัทห้างขายยาเทพประทานพรจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ของยาสตรีฟอร่าค่ะ
เลือดสตรีชนิดแคปซูลตำรับยาแผนโบราณที่อยู่คู่คนไทยด้วยคุณภาพมาอย่างยาวนาน ยาฟลอราเป็นยาฟอกเลือดสำหรับสตรีประจำเดือนไม่ปกติ ประกอบด้วยฝาง ว่านสากเหล็ก เยียบบ่อเช่า โกดหัวบัว พริกไทยอ่อน และตัวยาอื่นๆ ยาฟลอ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดสปอตก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดสปอตก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ เอ่อ ให้เบิ่งบรรยากาศ ให้เบิ่งเบื้องหลังการจัดรายการนะคะ ก็ เอ่อ เปิดสปอตสักประมาณ อ่า สี่สห้านาที เดี๋ยวเราก็จะ อ่า ปิดสำหรับ อี พี นี้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจัดรายการ เดี๋ยวจะทำงานต่อนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวเราจะเอาเบื้องหลังของการจัดรายการ Flora Network อ่า มาให้ อ่า พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็รายการ Flora เล่าข่าวนะคะ ให้มาเบิ่งกัน แล้วก็ฝากติดตามช่องนำเด้อค่ะเด้อ อะ ฝากติดตามช่องนำ มื้อนี้ให้เบิ่งเบื้องหลังนะคะ ให้เบิ่งเบื้องหลังของการจัดรายการ อ่า ตามฮอยอีสาน ซึ่งหลายๆคนบอกว่าติดตามรายการนี้มาได้ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อุ๊ย ขอบคุณหลายๆเนาะ เออ บ่ว่าแต่แฟนรายการเฒ่า โฆษกก็เฒ่าคือกัน <laughs> จัดรายการมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เราจะจบ อ่า ในส่วนของ อ่า ไว้ อี พี นี้นะคะ เทปรายการไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะทำงานก่อนนะคะ แล้วก็ อ่า เทปหน้า อี พี หน้านะคะ ติดตามกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากช่อง อ่า YouTube ไว้แน่นะคะ ช่อง YouTube เอ่อ ดีเจหย่อเมืองอุบลนะคะ กดติดตามได้เด้อ แล้วก็ช่องเพจ เอ่อ เพจ Facebook นะ ดีเจหย่ออุบลคือกันนะ ดีเจหย่อออนไลน์ ดีเจหย่ออุบล กดติดตามกันแล้วกันนะคะ หรือจะเป็นช่อง TikTok เนี่ย ก็เป็นช่องหย่อนะคะ ไร่กระติบข้าวเนี่ย ติดตามได้นะคะ ฉะนั้นก็เอาลาก่อน เดี๋ยวสปอตจิเมิดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิเปิดเพลงกันก่อนช่วงหน้านะคะ อ่า อี พี หน้า ตอนหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ